สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพี่น้อง พี่น้องครับวันนี้พ่อใจดี สิพาไปตามแนวทางลาวพัฒนาเลยพี่น้องนะ ลาวพัฒนาของเฮาพี่น้องสองงวดติดกันและพี่น้องที่หลุด นะครับ หลุดก็คือหลุดพี่น้องนะครับเข่าคือเข่าหลุดคือหลุดพี่น้อง นะครับสำหรับแนวทาง นะครับเนาะ พ่อใจดีก็บ่ได้นิ่งเฉยพี่น้องสูตรใดที่บ่ดี นะครับ แต่ว่าสูตรนี้ นะครับ ถึงสิหลุดสองงวดติดพี่น้องลองเบิ่งอีกสักงวดหนึ่ง นะครับลองเบิ่งอีกสักงวดหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะนะครับเข่าหรือหลุดพี่น้อง นะครับ ถ้าหลุดเดี๋ยวเอาสูตรใหม่เข้ามา พี่น้อง แนวทางมีรองรับแน่นอน เบิ่งลาวพัฒนาเขาสิเอาแนวทาง สูตรใดมาพี่น้องนะครับ เราต้องตามให้ท่าน คิดให้พ่อตามให้ท่าน ความสมหวังก็สิเป็นของเราพี่น้องพ่อใจดีก็บ่ได้นิ่งเฉย นะครับ บ่ได้นิ่งเฉยเด้อ พี่น้อง สู้กันมาตลอด นะครับความพยายาม เฮ็ดให้ดีที่สุดพี่น้องนะครับ วันศุกร์ที่สิบเอ็ดพี่น้องนะครับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดใส่วันที่สิบเอ็ดเลยพี่น้อง วันที่ วันที่สิบเอ็ดนะครับเพราะว่าแนวทางพ่อใจดีบ่หลายคู่บ่หลายหางเด้อพี่น้องเด้อ วันที่สิบเอ็ดเด้อ กรกฎาคมพี่น้องอ้าวถ้าชุดนี้สิแข็งแกร่งมั่นคงยั่งยืนพี่น้องก็ขอให้มันเข่ามันแตก นะครับ คำภาษาก็สิเอาชุดสำรอง จากชุดนี้ขึ้นมาแทนนะครับชุดนี้ก็พักไว้ก่อน ก่อนที่สิเดินกันใหม่ นะครับลาวพัฒนา นะครับแต่ว่าชุดนี้ละชุดแกงที่สุดเลยพี่น้องแต่ว่ามันหลุดพี่น้องนะครับก็ธรรมดาพี่น้อง แนวทางมีเขามีหลุดได้ทุกอย่างพี่น้องนะครับเนาะ นะครับพี่น้องก็อย่าพึ่งท้อนะพี่น้องเบิ่งกันต่อไป สู้กันต่อไปนะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดีพี่น้องนะครับเนาะ เจ๊อ้อยก็ทำสุดได้พี่น้อง สู้กันมาตลอดทำให้สุดๆแต่พี่น้องเขายังหนีได้บ่เป็นหยัง หนีก็บ่ได้โดนพี่น้องเสื้อพ่อใจดีหนีก็ไม่ได้นาน นะครับ ลาวพัฒนาพ่อใจดี นะครับ ลูดวิ่งลูดพี่น้อง นะครับวิ่งลูดตัวใดนะครับเดี๋ยวเราก็มาเบิ่งกันวิ่งลูด ลองเบิ่งใหม่พี่น้องนะครับลองดูใหม่อีกสักครั้ง ลองตั้งหลักกันดีๆ วิ่งลูด นะครับ วิ่งลูดพี่น้อง แปด นะครับ พ่อใจดีวิ่งรูดแปดได้พี่น้องนะ วิ่งรูดแปดนะครับ พี่น้องเบิ่งเอาเอาไปพิจารณากันเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน แนวทางเป็นไปได้ทุกอย่าง นะครับ พ่อใจดีคือมีแต่สูตร มีแต่คำนวณให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ มีแต่สูตรกับคำนวณเท่านั้นพี่น้องที่สิ ให้รู้ว่าเข้าหรือหลุดพี่น้องนะครับ แค่นั้นแหละพี่น้องเอาชุดสามตัว ชุด สามตัว ชุด สองตัว นะครับ ชุดสองตัวนำ ชุดกัน บ่หลายคู่บ่หลายหางพี่น้องนะครับไม่เยอะไม่เยอะพี่น้องบ่เยอะเด้อ นะครับไม่เยอะ ถูกก็คือถูกผิดคือก็คือผิด นะครับ ชุดแข็งโป๊ก นะครับ เอา สีนี้ได้ก็นี้ลองเบิ่งพี่น้องนะครับถ้าหนีชุดนี้ได้ก็ลองดู สีนี้ได้บ่ พี่น้องนะครับ หนีได้ใกล้เขาหนีไปอีกนะครับ นะครับ ลองเบิ่งพี่น้องนะครับพอสีนี้เขาได้อีกบ่ นะครับ สามตัว เก้า แปด ห้า นี้ได้หนีไป นะครับชุดสองตัวฟันไปเลยแปดห้าพี่น้อง นะครับฟันไปเลยแปดห้า นะครับฟันไปเลย นะครับฟันไปเลยนะครับชุดกันพี่น้อง ชุดกันนะครับ ชุดกัน เก้า ห้า เก้า แปดมีแค่นี้พี่น้องนี่คือชุดแก่ง ชุดเด่นชุดแก่งพี่น้องนะครับอยู่กับพี่กับน้องเท่านั้นที่สิพิจารณาชอบก็จัดขัดกับพานพี่น้องบ่ว่ากันแนวทางมีเขามีรุดได้ทุก วินาที ครับงามพี่น้องบอกได้เลยชุดเนี่ย นะครับตั้งใจขึ้นมาเลย ตั้งใจขึ้นมา สูตรหลายรอบเลยพี่น้องหลายรอบมากก็ยังมาชนคือเขาพี่น้อง นะครับ เหตุจำใดก็มาชนคือเขาสามตัวนี้ไม่มีหนีสามตัวนี้พี่น้อง นะครับ เอา อยู่กับดวงกับโชควาสนาพี่น้อง นะครับก็จะดีก็ว่ามันสุดแล้ว ทำมาสู้เต็มที่พี่น้องวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาพ่อใจดี วิ่งรูดแปดเม็ดเดียวนะพี่น้องนะแปดเม็ดเดียวชุดสามตัว เก้าแปดห้าฟันธงทีเด็ดเม็ดเดียวแปดห้าไม่ต้องกลับพี่น้องถ้ากลับถือว่าผิดพี่น้องนะครับแปดห้า ชุดกันพี่น้อง ชุดกันเก้าห้าเก้าแปดพี่น้อง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพ่อใจดีพี่น้องนะครับให้กำลังใจพ่อใจดี พ่อใจดีก็จะทำให้มันดีที่สุดเอามาฝากพี่ตอนน้องให้ได้พี่น้องเข้าพรรษาตอนรับ ลาวพัฒนาสามตูแตก แน่นอนวันที่สิบเอ็ดคือมืออื่นสองทุ่มครึ่งพี่น้อง เอาแคปหน้าจอแล้วเราจะลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องด้วยสำหรับคลิปนี้พ่อใจดีก็ขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยร่ำรวยสุขสุขคน สวัสดีครับ